พออายุเข้าเลขสี่ แม่งก็รู้สึกดีเป็นบ้าเลย ใครอยากมีอะไรก็มีไป ใครอยากเป็นอะไรก็เป็นไป ไม่ชอบการโต้เถียง ไม่ชอบการชนะใคร หลังจากนี้เขาใช้เวลา กับตัวเองกับครอบครัว อยู่ในมุมสงบแบบชิลๆมองดูสิ่งเก่าที่กำลังผ่านไป มองดูสิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามา มองดูใบไม้ที่กำลังร่วงโรย เรียนรู้กับการอยู่กับธรรมชาติ เวลาพักผ่อนก็เต็มที่ เวลาทำงานก็เต็มใจ มีความสุขในมุมเล็กๆที่ไม่เล็กจนมากเกินไป อยู่ในแบบตัวเอง เท่านั้นพอ